บางทีเมนูอาหารในเรือนจำมันก็ มันก็ซ้ำนะบางที
วนวนอ่า
วนเบื่อเอาเนี้ยน้ำพริกเนี้ยราดข้าวเปล่า
อืมอืม
ไข่เจียวหรือไข่ดาวนิดนึงโหอร่อยเป็นแบบเมนู
ขึ้น อืม
หรือถ้าอยากเบื่ออีกก็มาม่า
อืม
มาม่าไปลวก
มาม่า แล้วก็ใส่นี่
ใส่นี่เข้าไป